อ่าวันนี้เราก็อยู่ที่สวนนะครับ วันนี้เป็นสวนผสมครับ มีประมาณสามไร่ครับ เป็นมะม่วงครับ ต้นมะม่วง ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกแบบนี้ล้อมสระเลยนะครับ นะครับสระน้ำ นี่จะเป็นมะม่วงหิมพานต์ครับ กำลังใหญ่นะครับกำลังสวย นี่ลูกด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเอาให้ดู อ่าลูกมันจะอยู่ ลูกมันตกนะครับ นี่ครับ จะเป็นเม็ดแบบนี้ครับ เป็นมะม่วง เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับว่าปลูกอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงกับต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ปลูกไว้ข้างสระ นี่นะครับ นี่จะเป็นสระน้ำนะครับ นี่ครับ ก็มีปลาครับ นี่เราก็จะปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ สลับกับมะม่วงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ กำลังงามเลยครับ ต้นมะพร้าว อันนี้ก็จะมีต้นกล้วยด้วยนะครับ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าวน้ำหอม จะพาไปดูข้างในนะครับว่าปลูกอะไรบ้าง อันนี้ก็มะม่วงหิมพานต์เหมือนกันครับ นี่กำลังงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกอกนะครับ นี่ครับต้นมะกอก ส่วนมากจะเป็นปลูกพวกมะม่วงกับมะพร้าวน้ำหอมไว้กินนะครับ ปลูกไว้กิน พาไปดูข้างในครับ เป็นต้นมะม่วงเหมือนเดิมครับ ต้นมะพร้าว โอ้ อากาศเย็นดีครับ นี่ครับ ที่ประมาณสามไร่ครับ ไปครับ ไปดูข้างในกัน นี้เดี๋ยวไปดูด้านนี้ก่อนครับ นี่ก็เป็นม่วงเหมือนเดิมครับ ม่วง นี่ก็เราก็จะปลูกพยุงครับ ต้นพยุง นี่พยุงมันกำลังโตเลยครับ งามครับ กำลังงามครับพยุง นี่ครับ รั้วก็จะมีแค่นี้นะครับ แนวเขตรั้วปึ๊บ ไปถึงด้านหลังตรงนู้นนะครับ นี่เราก็จะปลูกมันเบอรี่นะครับ นี่ครับ ต้นมันเบอรี่ ปลูกไว้ข้างสระ นี่ครับ แล้วพาดูลูกมันครับ นี่ครับ ถ้าลูกมันได้มันจะเป็นหวานนะครับ สีดำครับ นี่ครับ นี่ลูกมันนะครับ อืมด้านในก็จะเป็นมันเบอรี่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ยาวเข้าไปครับ นี่ครับ กำลังงามครับ มันเบอรี่ นี่อันนี้ก็ยังสีแดงก็คือยังจะไม่สุกมากนะครับ นี่ ถ้าสุกก็จะเป็นสีดำครับ นี่ครับ สีดำ ช่วงนี้หน้าแล้งครับ น้ำไม่ค่อยมีครับ ก็นี่จะเป็นขุดเป็นร่องน้ำไว้นะครับ ไม่เก็บเก็บน้ำไว้แต่หน้าแล้งครับ น้ำก็ไม่ค่อยมี นี่ครับ มันเบอรี่ สีดำ อันนี้สุกแล้วนะครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ นี่ครับ อืม อย่างงามเลยครับ ข้างในก็เป็นแต่มันเบอรี่นะครับ ข้างใน นี่ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นกันเลยครับว่าปลูกอะไรบ้าง ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับ นี่ครับ มีลูกแล้วครับ อืม อือหือ ต้นแค่นี้ก็มีลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นนะครับ นี้แถวนี้ก็จะเป็นยาวเข้าไปนะครับ ยาวจากนี้ครับไปนู่นก็จะเป็นมะพร้าวหมดเลยครับ มะพร้าวน้ำหอมครับ นี่ก็จะมีสปริงเกอร์ เปิดน้ำไว้นะครับ ให้น้ำตลอด นี่ครับ ยาวเข้าไปก็จะมีแต่มะพร้าวครับ นี่ก็เป็นต้นชะอมนะครับนะครับ ต้นชะอม ปลูกริมรั้วไว้เลยนะครับ ไว้กิน มันก็เป็นมะพร้าวเหมือนกันครับ นี่ครับมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมครับ ส่วนริมฝั่งนี้เราก็จะปลูกเป็นมะม่วงนะครับ มะม่วงทั้งแถวเลยครับ น้ำลด น้ำลดลงไปมากเลยครับ น้ำไม่มีนะ ในคลองไม่มีน้ำเลยครับ อืม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาดูสวนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ